أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
ฉะนั้นในเรื่องความดีเนี่ยพี่น้องครับ ใครก็ตามที่เขาทำความดีเอาไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความดีจะมากหรือจะน้อย ความดีที่เราปฏิบัติเอาไว้นั้นคือคลังอันล้ำค่าคลังสมบัติหีบสมบัติเสบียงสมบัติของเราที่เรานั้นจะนำไปในวันกิยามะห์วันที่เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามพี่น้องครับเราทำความชั่วความชั่วก็จะเป็นเสบียงกับเราในวันนั้นเหมือนกันยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้นที่เราจะต้องลบล้างด้วยกับการกลับเนื้อกลับตัวการอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า ในซูเราะห์อัรรูมอายะห์ที่สี่สิบสี่อัลลอฮ์บอกว่า มันกะฟะเราะฟะอะลัยฮิกุฟรุ วะมันอามิละซอลิฮะฟะลิอันฟุซิฮิมยัมฮะดูน อัลลอฮ์บอกว่าผู้ใดปฏิเสธศรัทธา การปฏิเสธนั้นก็ตกอยู่กับเขา นะครับส่วนใครที่ปฏิบัติคุณงามความดี นะครับ เขาก็จะถูกเตรียมไว้ให้สำหรับเขาถึงอะไรครับ สำหรับตัวของเขาแล้วนั่นเองนั่นหมายถึงว่า สิ่งที่เขานั้นจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับจะได้รับทางนำจะถูกตัดเตรียมเอาไว้หนึ่งสำหรับตัวของพวกเขาเองนะครับได้รับสถานที่ได้รับความดีงามได้รับความเมตตาฉะนั้นจากซูเราะห์อายะห์ที่สิบสี่ในซูเราะห์อัรรูมนั้นเป็นการบ่งชี้ให้เห็นว่า ความชั่วที่เราทำมันก็จะได้กับเราและความดีที่เราทำมันก็จะถูกเตรียมไว้สำหรับพวกเขาทั้งหลายฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือการใคร่ครวญการทบทวน ชีวิตของเราด้วยกับอัลกุรอานอัลกุรอานจะเป็นตัวที่จะเยียวยารักษาและบำบัดชีวิตของผู้ศรัทธาให้ดีขึ้น